กับเคสฝ้าเพียบหน้าดำผิวแพ้ง่ายทั้งที่ไม่ได้ออกแดด วันนี้จะมาไขปัญหานะคะ เป็นเคสของลูกค้ามาจากจังหวัดพัทลุงค่ะ ว่าสาเหตุมาจากอะไรแล้วก็ต้องดูแลแบบไหนบ้าง ค่ะต้องขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้าท่านนี้โทรเข้ามาทางไลน์เข้ามาติดต่อกันว่า ตอนนี้มีปัญหาเรื่องของฝ้าหนักมากๆ แล้วก็ไม่รู้จะใช้ครีมอะไรดี ที่ผ่านมาก็ไม่รู้ว่าทำอะไรผิดนะคะ เนื่องจากว่าพอสอบถามประวัติมา อย่างแรกทำงานโดนแดดหรือไม่ออกไปโดนแดดไหม ลูกค้าท่านนี้บอกไม่ได้โดนแดดที่ไหนเลยอยู่แต่ในบ้าน ข้อที่2นะคะ ก็เลยสอบถามว่าได้ทำงานหน้าเตาไหม โดนไอร้อนๆ ลูกค้าบอกว่ามีการทำกับข้าวให้สมาชิกในบ้านทานก็จริง แต่ว่าไม่กี่คนทำไม่กี่อย่างทำน้อยมากๆ ไม่แทบไม่ได้โดน ซึ่งไม่ใช่อาชีพขายอาหารด้วย กับเคสที่3นะคะ ก็ถามไปว่าคำถามที่3ทีนี้เนี่ย ได้ใช้มือถือเยอะไหมโดนแสงโดนอะไรก็คือลูกค้าบอกว่า ก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะเนื่องจากว่าอยู่แต่บ้านไม่ได้ทำงานหน้าจอคอม ทีนี้ก็งงเหมือนกันว่าทำไมฝ้าที่มีบริเวณโหนกแก้มเนี่ยขึ้นดำเลยนะคะ หน้าคล้ำ ผิวแพ้ง่าย ระคายเคืองง่าย ไม่ว่าจะเปลี่ยนครีมไปกี่อย่าง จะเกิดอาการเลยว่าระคายเคือง แสบคันยิบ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  แล้วก็รู้สึกแบบนี้ว่าผิวเนี่ยรู้สึกว่าแสบบาง ก็เลยมีการถามคำถามที่4นะคะ เพราะว่าเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้าเลือดได้ ทำให้ผิวหน้าเนี่ยดำขึ้นเป็นปื้นได้นะคะ นั่นก็คือเกดถามไปว่าลูกค้ามีการใช้ครีมมีสารหรือไม่ ครีมประเภทขาวไวใสเร็วนะคะ แบบใสทันใจ และหลังจากนั้นรู้สึกว่าเมื่อใช้ไปแล้วขาวดี แต่พอหยุดนะคะ ฝ้าที่มีค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆ ลองสังเกตดูว่าใช่หรือไม่ อันนี้คำถามที่ถามลูกค้าไปเป็นคำถามที่4นะคะ ลูกค้าบอกว่าใช่เลย เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยคิดมาว่าผิวที่คล้ำจะให้ดูดีขาวไวก็เลยไปใช้ครีมที่เร่งขาว แล้วไม่ทราบด้วยว่าครีมชนิดนั้นนะคะ มีสาร พอขาวไวขาวดี หลังจากนั้นเกิดปัญหาค่ะ ออกแดดรู้สึกแสบแดง แสบยิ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 บนะคะ แล้วก็เกิดปัญหาว่าฝ้าขึ้นเป็นปื้นเลย หน้าคล้ำมากๆ ทีนี้พอตกใจก็หยุด และเปลี่ยนครีม เปลี่ยนอะไรก็ตาม แสบหมดเลย คันยิบหมดเลย ยิบยิบยิบบนใบหน้านะคะ ทำอย่างไร กับเคสนี้เกดเลยบอกว่าฝ้าที่คุณเป็นเนี่ย ไม่ได้เกิดจากการไปโดนแสงหรือว่าการที่ไปโดนไอร้อน และอีกข้อหนึ่งที่เกดถามนะคะ ก็คือเรื่องฮอร์โมน เพราะเราอยากจะทราบด้วยว่าฮอร์โมนเนี่ยเกี่ยวข้องหรือไม่ ลูกค้าก็บอกว่า ประจำเดือนมาปกติ ยาคุมก็ไม่ได้กินนะคะ ซึ่งไม่มีเหตุเลย ไม่ใช่วัยทองด้วย ดังนั้นมุ่งประเด็นไปเลยว่าฝ้าชนิดนี้ที่ลูกค้าเป็นมาจากการที่ใช้ครีมมีสาร พอเกิดจากการใช้ครีมมีสาร สารนั้นกัดลอกค่ะ ทำให้ผิวบาง ไวต่อแสง และก็ทำให้เกิดอาการระคายเคืองง่าย แพ้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนครีมไปชนิดไหน กับเคสนี้ก็เลยบอกว่าถ้าตอนนี้มีอาการแบบนี้อยู่ และยังใช้อะไรแทบไม่ได้ ก็คือยังมีอาการแสบ อาการคันยิบ สิ่งที่ทำได้นะคะ ตอนนี้ให้พักผิวหน้าค่ะ งดใช้ครีมทุกชนิดเลย อย่าเพิ่งด่วนไวใจร้อนไปหยิบจับครีมอะไรมาใช้ ไม่ใช้เลยนะคะ ต้องไม่ใช้เลยตอนนี้ พักผิวหน้า แต่ถ้าครีมกันแดดที่มีในบ้านยังพอทาได้ ไม่แพ้ ไม่มีสาร ให้ทาครีมกันแดดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าแสงที่อยู่คุณอยู่ในบ้านเนี่ยยังต้องเปิดอย่างเงี้ย เหมือนเปิดไฟนีออน ยังโดนแสงไฟนีออนได้ ยังโดนแสงจอมือถือหรือว่าทีวีที่คุณเปิดดู ก็เลยให้ทาครีมกันแดดเป็นเกราะคุ้มกันเอาไว้ และสิ่งหนึ่งที่เกดเน้นย้ำนะคะ ก็บอกลูกค้าว่าอย่าไปขัดไปพอกไปมาร์กใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าผิวที่บางมันพร้อมเลย ระคายเคืองก็ง่ายด้วย แค่เปลี่ยนครีม โดยที่ว่าไม่ว่ากี่ยี่ห้อก็แสบยิบเลย ถ้าคุณพอกเข้าไปแล้วเจอสารกัดลอก ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ เช่นอะไรบ้างที่ลูกค้านิยมกันก็คือไม่ว่าจะใช้เท้า มะขามเปียกนะคะ หรือว่าจะเป็นมะนาว ทุกอย่างเนี่ยคือกัดลอกแสบ แล้วก็เกิดปฏิกิริยาแน่นอน หลายท่านใช้เท้าหน้าแสบกว่าเดิม หน้าแดงกว่าเดิม พอใช้มะขามเปียกก็มีกรดอ่อนๆนะคะ ยิ่งขัดยิ่งหน้าแดงเลย และมะนาวยิ่งทำหน้ายิ่งดำค่ะ เพราะว่ามีสารชนิดหนึ่งในน้ำมะนาวทำให้ผิวที่สัมผัสเนี่ยมันดำขึ้นมาได้ ดังนั้นไม่แนะนำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ขาวหรือไข่แดง โยเกิร์ตอะไรก็ตามที่ลูกค้าถามเข้ามา ไม่อนุญาตเลยค่ะ ให้ขัดให้พอกอะไรทั้งสิ้นไม่ทำเลยนะคะ สิ่งที่ทำตอนนี้พักผิวหน้าให้ดี เตรียมความพร้อมให้มากพอนะคะ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยค่อยๆฟื้นฟูจากสาร ไม่เกิดอาการแพ้ก่อน ไม่เกิดอาการแสบก่อน พอมันเริ่มดีขึ้นมาแล้วก็ค่อยเปลี่ยนมาดูแลด้วยวิธีที่ถูกต้องผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยไร้สาร ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ จากพัทลุง เกดก็แนะนำไปเป็นชุดดูแลฝ้าของKETHYที่มีด้วยกัน 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนดูแลอย่างปลอดภัยเห็นผล ลูกค้าถามเลยว่าผิวที่แพ้อยู่ทำอย่างไร เกดเลยบอกว่าถ้าคุณมีผิวที่แพ้อยู่แบบนี้ ก็ต้องพักหน้า ลองดู 3-4 วัน ผิวหน้าเริ่มดีขึ้น ปรับดีขึ้นก็เริ่มใช้ได้เลย แต่หลายคน ก็คือการพักผิวหน้าระยะเวลาไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีผิวที่ระคายเคืองค่อนข้างจะมาก อาจจะต้องพักไปถึงเป็นอาทิตย์ค่ะ แล้วค่อยเริ่มใช้ครีม 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนมีอะไร เริ่มจากตัวแรกนะคะ ที่เกดจะแนะนำก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่เลยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่มี 10 สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่ และช่วยเติมน้ำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื่นอิ่มน้ำ ไม่แห้งกร้าน ไม่แสบแดงแสบกร้าน เราจะใช้เซรั่มตัวนี้เช้าเย็นนะคะ เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด และตอนเย็นให้ล้างหน้าให้สะอาด ล้าง cleansing ออกให้หมดนะคะ ตัวเมคอัพเนี่ยแล้วล้างหน้าเสร็จเราก็ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบ 2 ทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระค่ะ ตัวที่ 2 ที่จะต้องจำเป็นเลย ต้องบอกว่ากันแดดจำเป็นมากๆนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้จะเป็น Physical Sunscreen ด้วยนะคะ เป็นแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง ให้ดูใกล้ๆเลยขนาดใหญ่ปื้มเลยค่ะ 100 กรัม เพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องทาถึง 2 ข้อนิ้วในตอนเช้า และทาทับระหว่างวันนะคะ ทาซ้ำเข้าไปค่ะ โดยที่ทาเนี่ยอย่างของเกดก็จะทาหน้า คอ แขน หลอดหนึ่งแบบนี้ใช้ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ แนะนำจริงๆ เพราะว่าตัวนี้มีทั้งบำรุง กันแดด 50 เข้า เมคอัพเดส 5 ใส แล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียมที่เข้าได้ทุกสีผิวด้วยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการล้างหน้า ด้วยตัวนี้เลยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดี ไม่แห้งตึง ด้วยสมุนไพรนะคะ ว่านนางคำ ไพล ลิ้นทะเล แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ จัดเลยนะคะ ล้างเสร็จหน้านุ่มหน้าใสหน้าเด้งเลยค่ะ ค่ะ 3 ชิ้นจากKETHYแบบนี้นะคะ มีแบบนี้เลย ก็คือจะดูแลฝ้ากระจุดด่างดำได้เต็มที่ใน 3 ชิ้นนี้ราคาพิเศษค่ะ เบาๆเลย 1,260 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทางเคอรี่ทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษาKETHYนะคะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกเคสค่ะ และตอนนี้เรามีโปรพิเศษด้วยค่ะสำหรับใครที่ซื้อผลิตภัณฑ์KETHY 1,000 บาทขึ้นไป แถมฟรีแมสผ้าลายใหม่แล้วนะคะ ลายนี้ค่ะ Animal h a h e เลยมาเลยกับฝูงสัตว์มากมาย น่ารักมาก มีทั้งลิง ทั้งยีราฟ มีทั้งม้าลาย สิงโต กระต่าย น่ารักมากเลยค่ะ เป็น cotton นะคะ เป็นผ้า cotton 2 ชั้น ตรงกลางเป็นผ้ามัสลินช่วยกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย แล้วก็ใส่แมสสวยๆ ข้างในก็จะมีผิวใสๆนะคะ ทำให้เราเนี่ยมีความสุข มีอารมณ์ดี แล้วก็มีกำลังใจในการดูแลผิว ดูแลผิวหน้า แล้วก็ต่อสู้กับโควิดนะคะ ไปด้วยกัน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องผิวพรรณ สามารถจะปรึกษาเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ